พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สุขศึกษาและพละศึกษา
การป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ นักเรียนครับ การป้องกันพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ มีดังนี้นะครับ หนึ่ง วางตัวในการคบเพื่อนให้เหมาะสม และรู้จักให้เกียรติกัน สอง รู้จักปฏิเสธอย่างชัดเจน หนักแน่น ด้วยคำว่าไม่ เมื่อถูกชักชวนให้มีเพศสัมพันธ์ สาม ตั้งใจเรียนและคิดอยู่เสมอว่า การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันในวัยรุ่นจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกมาก สี่ ไม่ทดลองมีเพศสัมพันธ์ และไม่เลียนแบบพฤติกรรมทางเพศที่ไม่ถูกต้องจากสื่อต่างๆ ห้า ไม่เที่ยวกลางคืน และไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือสารเสพติด หก หลีกเลี่ยงการอยู่สองต่อสองในที่ลับตาคน เจ็ด ไม่รับประทานอาหารและดื่มเครื่องดื่มจากคนแปลกหน้า แปด ไม่หลงเชื่อการชักชวนให้เข้าไปสู่สถานการณ์เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ เก้า เมื่อมีปัญหาในเรื่องต่างๆ รวมถึงเรื่องเพศ ควรปรึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อหาทางแก้ไขอย่างถูกต้อง สิบ ไม่ดูสื่อเกี่ยวกับเรื่องเพศที่กระตุ้นให้เกิดอารมณ์ทางเพศ สิบเอ็ด ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่มีประโยชน์กับเพื่อน เช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรี สิบสอง ตั้งความมุ่งหวังในอนาคต แล้วควบคุมตนให้ทำในสิ่งที่จะนำไปสู่ความมุ่งหวังนั้น